สวัสดีครับ เฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผม มื้อนี้มาสั่นตอกกับพรานตุ๊บครับผม อิหยังพรานตุ๊บ กล้วยหนูบ่
มีทางมันเหยียบใหม่ๆ อยู่ นั่นน่ะ เป็นร่อง
ไว้อยู่เสย นี่พี่น้อง ทางหนูมันอยู่ฮูนี่ครับ
ลูกมันฮะ
เออ ลูกมัน มันใหญ่บ่เป็นแล้ว หนูลูกมันเนาะนี่ เหยียบขี้เถ้าไปเลยครับนี่ คืนนี้ โอ้ ขี้เถ้า เหยียบขี้เถ้า <laughs> มนๆ อยู่เลยเนาะ
ใส่ขาดแปดหลัง
โอ้ ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับ ว่าสิเข้าไปป่าผือพุ้นครับพี่น้อง จักสิหมานบ่หมาน ไปชมนำกันครับผม เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้ม เกือบไม่ได้แดกครับ ก็ผมสั่นมันวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วมันวิ่งกลับคืนนะครับ ไปอยู่ตรงนั้น ผมยิงไม่โดนแล้ว ผมใส่ลูกผาใหม่ มันยืนมองผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ขึ้นผาใหม่ยิงเลยนะครับ โอ้โห คาดจะได้จริงๆ นะครับผม คาดสิได้พี่น้อง ปื๊ด หางทอนอยู่สี่พี่น้อง หางใหญ่แฮงพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเป็นตอกรุ่นลิมิเต็ดอีดิชั่นเลยครับผม ลิมิเต็ดเม็ดแตง ตอกคู่นี้มีเจ้าของแล้วครับผม ครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้ครับผม เสียงนี่บ่ต้องห่วงครับ นะครับ เนี่ยที่ผมบ่อยากเฮ็ดเพราะว่ามันเฮ็ดยากครับ ตอกลิมิเต็ดเม็ดแตง บ่ค่อยอยากเฮ็ดไว้นะครับ ถ้าสั่งจั่งค่อยสิเฮ็ดครับผม ครับ สุดยอดครับผม แต้มแรก แหกหมาน พี่น้องครับ ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งฮ้องอยู่หั่นครับ ผมว่าอยู่เสียงมันควักๆ มาหากัน เดี๋ยวอีสั่นต่ออีกครับผม สุดยอดครับ สุดยอด แต้มสองครับ ใส่งามเลยครับผม แต้มสามครับพี่น้อง ยิงอยู่นี่ครับ โผล่หัวขึ้นมานี่ปุ๊บ สับเลยครับผม ตอกรุ่นลิมิเต็ด โอ้ หมานครับผม ตอกคู่นี้มีเจ้าของนะครับ เดี๋ยวสั่นให้ฟังเสียงกันครับ เสียงใสดีครับ ครับ สั่นลีลาให้เบิ่งครับ ผมเล่นขอทีบ่เป็นนะครับเนาะ ผมมีแต่เก่งขอครับ นี่แหละครับผม ตอกรุ่นลิมิเต็ดนะครับ ลิมิเต็ดครับผม นี่ฮะ เอาเบิ่งลายถักดีๆ นะครับผม เหยียบ <laughs> จับขี้ตมสั่นไป ตอกคู่นี้มีเจ้าของแล้วนะครับผม ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผม ครับ สั่นง่ายครับ สั่นคล่อง สั่นง่าย เสียงดีแฮงครับพี่น้อง บ่ได้ย่องของเจ้าของดอก แต่มันเสียงดีครับ เพิ่งทุ่มกว่านี่ครับผม จัดไปแล้วสามตัวครับผม นี่ เอา เดี๋ยวไปต่อเลยครับผม พรานตุ๊บบ่รู้ว่าได้บ่ได้ครับ อยู่ทางพุ้น ลืมบอกพี่น้อง มื้อนี้มากับตอกรุ่นลิมิเต็ดครับผม รุ่นลิมิเต็ดสั่งทำครับผม ลิมิเต็ดอีดิชั่นครับผม ตอกรุ่นเม็ดแตงลิมิเต็ดครับผม สูตรโบราณนะครับ ในตำนาน แต่ว่าก็สูตรนี้ก็ผมก็คิดค้นขึ้นเองครับผม ตามสไตล์ Studioบ้านนอกแหละครับ ครับผม เสียงก็ประมาณนี้ครับ เสียงใสดีครับ คือปีกแมงแน่ สไตล์ผมนี่เน้นคือปีกแมงครับ ไปครับ ชมกัน ครับผม ตอนนี้เฮาก็ <coughs> สิ 6 ทุ่มแล้วเนาะครับเนาะ ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆ พรานตุ๊บนี่ครับ ผลงานพรานตุ๊บครับ จักแต้มพรานตุ๊บ
พี่น้อง
4 แต้มครับผม นี่ได้อยู่ป่าผือทางหน้านะครับ ของผมก็ได้สี่คือกันครับผม แต่ว่าใส่ใหญ่กว่าพรานตุ๊บนิดนึงครับ ถือว่าโอเคครับผม
โอ้ ตัวงาม
งามนี่ ซ้ำนี่พอดี
ตัวงาม
ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับว่าสิได้จักแต้มครับ นี่ครับ ตอกรุ่นลิมิเต็ดนะครับ ของพรานตุ๊บก็เป็นตอกไอ้ไต้ติ๋วครับผม ไต้ติ๋วของพรานบิ๊กนะครับ ตอกหมานพรานบิ๊กได้นะครับ บักพันศพ ใส่บักพันศพครับ ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มื้ออื่นพุ้นละ เช้าพุ้นละจังสิรวมผลงานให้เบิ่งครับ บ่ได้ยิงช็อตยิงหรอกครับ บ่ได้ถ่ายช็อตยิง เพราะว่าส่วนมากจะติดเหลืองไหมครับ ผมเลยบ่อยากถ่ายช็อตยิงครับผม พี่น้องก็คงสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ว่ามันสั่นเข้าจั่งใดมาจั่งใดครับผม ก็รีวิวให้เบิ่งครับ ตอกลิมิเต็ดเม็ดแตงนะครับผม นี่ครับ สุดยอดครับ ครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ ครับผม น้ำก็บ่ได้อาบเลยครับ คืนหนาวแฮง ก็ผลงานที่ได้ก็หลายครับผม ถือว่าหลายนะ <laughs> แถวบ้านผมเนาะ สี่แต้มครับ